มาต่อกันในหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะ อ่า อันนี้เนื่องจากมีวิธีคิดที่ค่อนข้างหลากหลาย คำตอบก็จะออกมาอย่างหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โจทย์กันเลยค่ะ อิฐมอญแต่ละก้อนยาว สิบห้า เซนติเมตร ขุนวางอิฐมอญล้อมรอบต้นไม้ทั้งสี่ด้าน และวัดเฉพาะความยาวของอิฐทั้งสี่ด้าน ได้ สี่เมตรห้าสิบ เซนติเมตร ขุนใช้อิฐทั้งหมดกี่ก้อน และวางอิฐมอญรอบต้นไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมได้แบบใดบ้าง ให้เราตอบเพียงสองแบบโดยวาดรูปแล้วบอกจำนวนอิฐทั้งสี่ด้านค่ะ อ่ะ ทีนี้วิธีคิด เรามาคิดกันเลยค่ะ เขียนเลยว่า อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ อ่ะ ตัวอย่างการวางอิฐมอญก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อิฐมอญแต่ละก้อน ยาว สิบห้า เซนติเมตร วัดเฉพาะ ความยาว ของอิฐ ทั้งสี่ด้าน ได้ อ่า อันนี้คือตามที่โจทย์ให้มาเลยนะคะ สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร หรือถ้าคิดเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวเนี่ย ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อ่า ทีนี้สิ่งที่เราต้อง ต้องทำก็คือ มาดูว่าในการวางอิฐเนี่ยจะทำยังไงดี เอ่อ จำนวน จำนวนใดที่คูณกันเราได้ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ ที่เป็นเลขสองหลักคูณกันแล้วได้ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวคิดให้เลยนะคะ เนื่องจาก สามสิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นขุนใช้อิฐทั้งหมด อ่ะ เนื่องจากหินน่ะ แต่ละก้อนน่ะมันยาว สิบห้า เซนติเมตรใช่ไหมคะ ก็นำ สี่ร้อยห้าสิบ ตั้งหารด้วย สิบห้า เนาะ ก็จะได้ สามสิบ สามสิบก้อน ในการที่จะวางเรียงรอบนะคะ อ่าทีนี้จะวางแบบไหนดี ให้ให้มันพอว่าอิฐสามสิบก้อนเนี่ยมันจะวางรอบต้นไม้ได้นะคะ อ่าลองลองออกแบบดูแบบที่หนึ่ง เราอาจจะวางด้านนี้ เนี่ยด้านนี้ห้าก้อนด้านนี้ห้าก้อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดนึงค่ะ อ่ะห้าก้อนไปเท่าไหร่แล้ว ห้ากับห้าเป็นสิบแล้วก็เหลืออีก ยี่สิบอ่ะก็สองด้านนี้อีกด้านละสิบก็จะได้อยู่นะคะ อ่ะด้านนี้สิบก้อน ด้านนี้สิบก้อน ก็ได้แล้วทั้งหมดสามสิบอีกแบบหนึ่ง เอาสักอะไรดี เอาวาดไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิด มันค่อนข้างหลากหลายนะคะแล้วแล้วแต่เราอะ แล้วแต่เราว่าจะวางในรูปแบบไหนเนาะ อ่าถ้าด้านนี้มันเจ็ดก้อนล่ะ ด้านนี้เจ็ดด้านนี้ก็ต้องเจ็ดใช่ไหมคะ เป็นสิบสี่ละ สามสิบลบสิบสี่เหลือสิบหกอ่าเหลือสิบหกก็ด้านนี้ ด้านละแปด อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการวางอิฐที่ถูกต้องเพียงเพียงแค่สองตัวอย่างเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าสามารถหาแบบอื่นที่วางถูกต้องเหมือนกันเนี่ยก็ก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาดอกจันมานะคะว่าคำตอบมีหลากหลายค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับบทที่เก้าการวัดความยาวค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ